ระวังตัว
มึงตาย
ช้าก่อน
ลงดาบเลย
ช้าก่อนพี่นรธาใจเย็นก่อนพี่
เอามานะมิตร
นั่งลง ไอ้พวกฉันเลย
พี่นรธา
ห้ามพี่ไว้ทำไม
ที่ฉันเองห้ามพี่ไว้ พี่ลืมไปแล้วหรือเปล่า สองดาบเล่มนี้ก่อนที่พ่อกับแม่ของเราจะสิ้น พ่อกับแม่ได้บอกไว้ว่า ถ้าสองดาบเล่มนี้ได้ดื่มเลือดกษัตริย์ผู้สูงศักดิ์สองดาบเล่มนี้จะหมดประสิทธิภาพนะพี่
ขอบใจน้องมาก หากแม้ไม่ได้เจ้าคอยเตือนสติพี่
เอามานะพิษ
เราจะต้องพลาดอย่างแน่นอน
ใจเย็นพี่
เราจะทำเช่นไรกันดี
ใจเย็นๆพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ พระราชโอรสอลองยาแห่งแผ่นดินอมรปุระ กรีธากองทัพครานี้ ต้องเสียไพร่พลจำนวนมาก ฉลอยว่า คงหาเป็นความคิดของพระองค์เองไม่ คงมีบ่าวช่างยุ ที่ทำให้พระองค์ท่าน ต้องมาเสียไพร่พลจำนวนมากขนาดนี้ การศึกครานี้ ข้าพเจ้านรธาไม่อยากให้เอาถึงเลือดถึงเนื้อ ขอทูลเชิญพระองค์ท่าน กลับคืนสู่แผ่นดินอมรปุระเถิดแล้วขอให้ส่งสวยสาอากรตามเดิมพุทธเจ้าค่ะ
นรธา ที่เจ้าพูดมาเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ข้ายอมรับด้วยน้ำใจของเจ้า การครั้งนี้ข้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่เจ้ายังไว้ชีวิตข้ากลับสู่อมรปุระ เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปนี้เราสัญญา ว่าแผ่นดินอมรปุระจะไม่รุกรานรัตนชัยยาอีกและจะส่งสวยสาอากรให้ตรงตามกำหนดเวลาขอบใจเจ้ามากอมาตย์มิตรเคลื่อนทัพกลับเถิด
พระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ ขอได้ช้าได้ทรงโปรดอาญาโทษเป็นสำคัญ ข้าพเจ้า เพิ่งนึกได้ว่า จะมีการเจรจากับพระองค์ท่านเพียงสักสองสามประโยคขอเวลาสักครู่พระเจ้าค่ะ
ได้เราจะรับฟังเจ้า
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ แผ่นดินอมรปุระ ตกเป็นทาสของชาวรัตนชยา จวบจนปีนี้ ก็ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่15แล้ว ขอเดชะพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านอลองยาคือกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดิน นำกองทัพมาครานี้ พระองค์ท่านคือความหวังเดียวและอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายของชาวอมรปุระ หวังมาเพียงเพื่อจะกอบกู้เอกราชกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้ แต่พระองค์พระเจ้าค่ะ ความหวัง ที่พระองค์ท่านนั้นแบก กลับต้องมาสิ้นมาลายลง ต้องสิ้นโดยเหล่าทหาร ที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวมา หากพระองค์ท่านนั้นกลับคืนสู่แผ่นดินแล้วไซ จะกลับไปตอบ กับครอบครัวเหล่าทหารหารว่าอย่างไร ขอเดชะ ด้วยพระอาญาเป็นสำคัญ พระองค์ท่าน จะตายเยี่ยงราชสีห์ หรือพระองค์ท่าน จะใช้ชีวิตที่มี เยี่ยงสุนัขพระเจ้าค่ะ
นรธา
ไอ้นรธา
ขอเดชะทรงพระได้โปรด
ทหารเปิดทาง
มันไม่